สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิชาศาสตร์ศิลป์สามสสามสองสองสี่หนึ่ง นะครับศึกษาทฤษฎีการดนตรีไทย การอ่านโน้ตไทยหลักการฟังดนตรีไทย ประวัติเพลงไทย และวิธีการปฏิบัติเครื่องดนตรีไทย นะครับสามารถปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยอย่างน้อยหนึ่งชิ้น ในเพลงไทยอัตราหนึ่ง ชั้นเดียวและสองชั้น เข้าใจการบรรเลงดนตรีไทยที่ถนัดได้อย่างถูกต้อง นะครับไพเราะเพลิดเพลินเข้าใจและสามารถดูแลรักษาเครื่องดนตรีได้นะครับ เราจะเรียนเรื่องโน้ตเพลงไทยและหลักการอ่านโน้ตเบื้องต้นนะครับนักเรียนตั้งใจฟัง นะครับ ตัวอักษรของแต่ละตัวโน้ตก็จะเป็น โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับตัวโน้ตไทยโอเคครับ